เดี๋ยวรอไอ้นี่เสร็จก่อนก็ได้เอ้ยมึงใส่
ได้ครับ
ให้มัน1,000ดิ แล้วมึงโอนมาให้กูด้วยนะไอ้เป็ด
เฮ้ยไอเอ็กซ์ว่าตั้งชื่อได้แล้ว
โอนโอนเข้าหาพี่เหรอ
เดี๋ยวกูจ่ายให้ก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ว่าตั้งชื่อแล้ว
1,000ขอไอ้เป็ด1,000
ฮะอะไร
เอาก่อนเอาให้
เท่าไหร่
พัน
1,000
ชื่อโรงเรียนเหรอ
ไม่ใช่ชื่อการแข่งขันอะ เราชื่อประเทศ Familia ใช่ไหมเราก็เปลี่ยน Family เออ
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะออกมาจากสมองคนที่โตกว่าผม
ไม่เอางี้ไอ้นี่คืออันเนี้ยสายเป็นกี่สายครับ อันเนี้ยสายไหนที่จะจับเนี่ยสาย A หรือว่าสายอะไร
โอ้นี่เราจะเล่น
อ่ะ อะไรอันนี้คือ
ทีม
อันนี้เป็นรายชื่อทีมเดี๋ยวนะ ผม
บอกมามีกี่ทีมพี่อธิบายถูก
เราจะเล่นกันแบบนี้ เราจะเล่นกัน20ทีม อันนี้เลลิเปอร์ถอนตัวจาก21เป็น20จะสายละ5ทีมใช่ไหมเจอกันทุกทีมก็จะเป็น20ตา20แมตช์แมตช์รวมก็จะทั้งหมดก็คือ80แมตช์ แล้วเราจะเอาคะแนนที่ดีที่สุดอันดับ1อันดับ2ก็จะเป็น8ทีมที่จะเข้าไปชิงแชมป์ ของแต่ละสายเราจะแข่งกันทั้งหมด142แมตช์ใช้เวลาประมาณ15วัน แล้ววันละ10คู่แข่งเวลา 19 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน
แข่งกันแทบตายเพิ่มเป็น150,000ไปไอ้เหี้ย
200,000เถอะ
200,000ไป200,000ไป
200,000กลมๆได้ปะ ขอละ
เดี๋ยวว่าไงดีเอ็ก
ระดับแฟมิเลียแล้ว200,000
อะไรนะ
ว่าไงดี
หมดเลย
ระดับ
เฮ้ยแต่เรามี X I have CPU ด้วยนะ
อะไร
เรามี power
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรามี power buy
เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะ
เอานี้ก่อน
ได้อยู่แล้ว
200,000ได้ไม่มีปัญหา
เอาละครับ
นำพาทุกท่านเข้าสู่นะครับ
ไอ้เหี้ยกู
อันนี้สายไหน อันนี้สาย A
อันนี้สาย A
ต้องมาดูช่อย S
ทำไมอะบอยมึงเข้ามาดิ
เข้ายังไงอะมันหาห้องไม่เจอ
เราจะทำการจับฉลากนะครับ
ไม่มียศไม่มียศ
มึงดึงมันเข้าห้องมาดิ
ไอ้ทักลี่มึงเตรียมเสร็จ
เอาละ
เตรียมเสร็จแล้วไม่อันนี้
แกโคตรเยอะอะ
ต้องไปอยู่ห้องไหนก่อนเปล่า
แกเยอะจัดนะ
ผมบอกอันนี้ยังไม่ได้จับว่าใครเจอใครนะจับสาย A เฉย
สาย A
สายว่าใครจะอยู่สาย A
ถูกต้อง
ซิกซิก JK
แป๊บนึงนะครับตอนนี้เรากำลังจะเริ่มนะครับการจับฉลาก Family League ครับคู่แรกนะครับในสาย A นะฮะจะเป็นใครนะครับทีมแรกในที่อยู่ในสาย A นะฮะจะเป็น Group of the Dead หรือเปล่าอ่ะเริ่มกันเลย กดเลยครับมาครับทีมแรก ไปทีมแรกจะเป็น Diamond Head หรือเปล่าและเป็น B SPL Sparkly นะครับเอาแล้วครับอยู่ในกลุ่ม A นะครับตอนนี้ทีมแรกมาแล้วครับ
ปอยตัด
โอ้โหเอาละครับทีมต่อไปนะครับ
บอยมันเข้ามาได้ยังเนี่ย
ไม่ได้ไม่รู้จะเข้าไง
ไม่มึงเข้า Discord ไอ้นี่ไอเอ็กซ์มึงดึงไอ้บอยให้บอยมันเข้ามาดิ
พร้อมแล้วไปเลยครับ
อยู่เนี่ยอยู่ห้องพูดคุย
จะเป็นใคร JAK หรือเปล่าจะเป็นตัวท็อปตัวตึงอย่าง DG หรือเปล่าและเป็น BS ครับตอนนี้กลับมา BS ทีมอะไรครับ BS นี่ X Size หรืออะไรครับ BS นะฮะทีม A นะฮะตอนนี้ได้2ทีมนะอยู่ทีม A BS นะฮะ BS คืออะไรทักลี่มึงอธิบายอ่ะ
ก็ไม่รู้ชื่อย่อเขาเหมือนกัน
Back Space Back Space
Back Space นะครับ Back Space นะครับอ่ะทีมที่3มาเลยไปจะเป็นนครบาลหรือว่าสกอตหรือว่าเป็นเสาร์อาทิตย์แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็น DG ครับเอาแล้วครับดูเหมือนว่าจะเป็นงานลำบากของทางสปาร์คลี่และทางแบ็กสเปซนะครับที่ได้เจอตัวแข็งนะฮะซึ่งเป็นอันดับ2จากการแข่งครั้งที่แล้วเพื่อคัดทีมตั๋วสปอร์ตในครั้งที่แล้วคือ DG นะฮะเอาละครับตอนนี้ DG มาแล้วจะเป็นทีมต่อไปทีมอะไรทีมที่4ลุยไปทีมที่4ครับตอนนี้หมุนไปหมุนไปเป็นทางฝั่งของ NS NS นะครับ
S นี่ย่อมาจากอะไรอ่ะ
NS ย่อจากอะไรครับ
X
X
อะไรนะ
NS ย่อจากอะไรอ่ะ
โนสนโนสน
โนสนโนแคร์นะครับใครก็ได้นะฮะสำหรับทีมนี้โนสนนะฮะมาอยู่แล้วทีมสุดท้ายสำหรับกรุ๊ป A นะครับไปกันต่อเลยอาจจะเป็นทีมสุดท้ายในกรุ๊ป A นี่ฮะขอเป็นทีมตึงอีกหนึ่งทีมละกันจะไปลุยเป็น JK หรือเปล่า JK อยากอยู่เหลือเกินเพื่อล้างตากับ
อุ้ย
แต่ไม่ใช่แต่เป็นปิ๊กปิ๊กครับโอ้โห
ตึงจัด
เดือดเดือดเดือดกูออฟเดตเนี่ย
เอ็กดึงด้วยไปด้วย
ครับยัง
เอ็กดึงให้หน่อยอยู่ในห้องคุย
การมี2ทีมใหญ่การมี2ทีมใหญ่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ King of Death ครับต้องมี3ทีมใหญ่ด้วยกัน
เป็น8ทีมสุดท้าย
ธนาคาร
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ทีม B
ทีม B ครับจับดาบสายทีม B ครับมากันต่อเลยทีม B อ่ะพร้อมแล้วไปทีมแรกของทีม B ฮะกดเลยขอเป็น JAK ได้ไหมหรือว่าเป็นใครก็ได้ครับจังหวะนี้เป็นเสาร์อาทิตย์นครหรือควีนนะเอาแล้วครับเปิดหัวมาได้สวยครับเป็นแก๊งควีนที่2ครับจัดไปลุยเลยฮะ JAK ยังลุ้นอยู่สกอตยังลุ้นนครบาลยังลุ้นดับเบิลเฮดยังลุ้นนะฮะปาเต้เสาร์อาทิตย์ลุ้นหมดครับตอนนี้และเป็นเสานครบาลนะในทีมบีอย่าลืมนะครับยิ่งทีมเล็กๆออกไปไวเนี่ย
ตึงเปี้ยไอ้สัตว์
ไม่ใจเย็นพี่ยิ่งทีม A เนี่ยทีมเล็กๆไปไวเนี่ยครับทำให้ทีมหรือทีมใหญ่ๆยังคงเหลืออยู่นะอย่าลืมว่ารายชื่อมันหายนะแล้วมันจะเจอกันเองง่ายมากครับไปทีมที่3เอาละครับเหลือแต่ตึงๆครับทีมใหญ่ก็จะเป็นไดมอนด์เฮด JK เสาร์อาทิตย์ฟาเตสสกอตมาหมดแล้วเป็น DOF นะครับเป็นอะไรเนี่ย
ย่อจากอะไรอ่ะ
DOF อ่ะ
เด็กออฟ
เด็กออฟอ่ะ ใช่ครับพี่ก่อน
DOF ไม่รู้ครับ DOF ไม่รู้ครับ
แก๊งตำรวจแก๊งตำรวจแก๊งตำรวจ
แก๊งตำรวจ department อ๋อ ตำรวจว่ะแก๊งตำรวจ
เอาแล้วครับทีมบีตึงนะเอาไปทีมที่3จัดมากับทีม
ที่4แล้วทีมที่4แล้ว
ทีมที่4แล้วเหรอโอเค
โอเคพร้อมนะ
จัดไป จะเป็นอินเวดหรือเปล่าลืมไปได้ยังไงครับอินเวดอย่าลืมอินเวดโคอีก็ได้และเป็นทางฝั่ง DL นะครับโอ้ทีมอะไรเนี่ย
DL
DL
เฮ้ย
DL ปกติ
ดอลลาร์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 
โอเค แก๊งดอลลาร์ครับมาอีกแล้วนะฮะแก๊งดอลลาร์แก๊งหน้าใหม่นะถือว่าอยู่ในกลุ่มที่พอสมควรแล้วดีพอสมควร
JK ลงหน่อยเถอะ
ทีมสุดท้ายของกรุ๊ปบีไป กรุ๊ปบีครับขอเป็นใครก็ได้ทีมใหญ่ๆอีกหนึ่งทีมเพื่อเข้าไปอยู่ในตรงนี้และดู
ไดมอนด์เฮด
โอ้ยวินเซนโซโอ้โห
เหี้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่วินเซนโซนะผมพูดพี่ผมพูดมั่วนะทีมวีซี
วิเซนโซ
เซนโซถูกแล้ว
โอเควินเซนโซนะฮะโอเค วินเซนโซนะฮะเข้ามาอยู่ในตรงนี้แทนนะเอาแล้วต่อไปเป็นทีม C เอาแล้วครับทีมใหญ่ตอนนี้เหลือ JK สกอตไดมอนด์เฮดฟาเตสอินเวดและเสาร์อาทิตย์อยู่กันครบไปอยู่ทีม3ครับเอาแล้วจะเจอใครเท่านั้นแหละกด ทีมแรกของกรุ๊ป C จะเป็น JK หรือเปล่าและวนๆมาเหมือนจะเป็นสกอตนั่นเองครับมา
เยี่ยเหลือแต่ตึงๆนะสัตว์เสาร์อาทิตย์ก็น่ากลัว
มาสำหรับทีม C ครับ
เยี่ย
เอาละครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับต่อไป ทีมที่2ของกรุ๊ป C เริ่ม ยังเหลือทีมเล็กอยู่ไม่กี่ทีมแล้วครับตอนนี้ลุ้นมาและเหมือนจะเป็น
เอาเสาร์อาทิตย์
เวทหรือเปล่าอินเวทโอ้โห เอาละครับใหญ่ชนใหญ่ครับสมาชิกเยอะปะทะสมาชิกเยอะนะฮะ
ยิ่งอยากให้ ลงมาเจอไดมอนด์เฮดมากเลย
ถ้ามีทีมใหญ่ทีมหนึ่งกลุ่มนี้จะกลายเป็นกรุ๊ปไอ้ group of the death ทันทีเลยนะฮะเป็นกรุ๊ปที่ล่าความตายเลยฮะไป ทีมที่3นะฮะไอ้ทีมที่4แล้วปะเท่าไหร่ทีมที่3ปะ
ทีมที่3ครับทีมที่3
และเป็นโคอีหรือเปล่าแล้วเป็นเลสซันโตสหรือเปล่าครับ
แลนสล็อตแลน
สล็อตนะฮะ
ถ้าครบตรงนี้เราก็ไม่ต้องจับแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
แลนสล็อตนะฮะอ่ะ อย่าลืมนะครับถ้าครบตรงนี้ทีมอย่าเพิ่งทักลี่อย่าลืมนะครับทีมนี้จะเป็นทีมสุดท้ายที่อยู่ในกรุ๊ป C ที่เหลือไม่ต้องจับนะฮะที่เหลือไม่ต้องจับแล้วเพราะว่ามันครบ5แล้วจะอยู่ในบังคับให้อยู่ในกรุ๊ปดีเลยนะครับแล้วดูหน่อยทักลี่ดูหน่อยนี่เหลือทีมอะไรบ้าง
เนี่ยมี3
ไม่ใช่
จับมาได้3
ตอนนี้เหลือโคอีฟาเตสทีมใหญ่นะโคอีฟาเตสเสาร์อาทิตย์ JK และไดมอนด์เฮดนะฮะโอ้โห
เดือดจัดไอ้สัตว์
ทีมสุดท้าย3 2 1ไปครับ
ทำไมมันเหลือ7ทีมวะ
อ้าวไม่รู้เหมือนกันครับและเป็นทางฝั่ง
เสาร์อาทิตย์ไอ้เหี้ย
กรุ๊ปนี้ฮะ เสาร์อาทิตย์ไปอยู่ด้วยและกลายเป็น group of the death ทันทีครับ
ยังมีอีกทีมยังมีอีกทีม
อ้าวไอ้สัตว์
ใช่ยังมีอีกทีมเนี่ยมันเหลือ6
โอ้ยกรุ๊ปนี้โคตรเดือด
โอเค
ไป JK ลงไปไอ้เหี้ย
3 2 1
JK ลงไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กลัวกลัวกลัว แล้วไปทางฝั่ง
JK AK
ใช่ ไม่ใช่เป็น
JK สัตว์
group of the death ไอ้เหี้ย
โคตรเดือด
สกอตอินเวด
ไอ้เหี้ย JK เฉยสัตว์
แลนสล็อตเสาร์อาทิตย์และ JAK อยู่ในกรุ๊ป 4 ครับตอนนี้แล้วเป็นอันว่ากรุ๊ป D จะบังคับเลยครับมี Diamond Head มีอะไรอีกครับ Diamond Head ฟาเตส โคอี บีบี
Diamond Head แล้วก็บีบี
เหี้ยตึงจัดไอ้สัตว์
ไม่ยังครบยังไม่ครบพี่ต้องขอดูก่อน
ไอ้เหี้ยกูเมื่อกี้สยองจัดอะ
แล้วนี่ไงเหลือ5ทีมสุดท้ายเนี่ย
LT คืออะไรทีมแลนสล็อตใช่ปะ
จะแลนสล็อต
โอเคโอเคโอเค ตอนนี้นะฮะกรุ๊ปที่เป็น group of the death ได้แก่กรุ๊ป C ครับยินดีด้วยครับทุกท่านแล้วมาเจอกันตอนนี้จับฉลากเรียบร้อยแล้วก็
จับฉลากเจอกันไหม
จับดิ
ต้องจับ
จับดิแต่มันต้องจับเจอกันก่อนดิ
ต้องจับได้แก่ละกรุ๊ปนะฮะ first match แรกนะครับแล้วก็จับแค่แมตช์แรกเท่านั้นนะฮะจับแค่แมตช์แรกเท่านั้นนะ
เดือดเกินไปด้วย
ใครนะฮะ แล้วสุ่มในกลุ่ม A ก่อนเลยนะครับจะเป็นใครนะกลุ่มนี้ก็เดือดเช่นเดียวกันมีทั้งดราก้อนและ66ที่เป็นตัวเต็งในการแข่งครั้งนี้นะฮะ เอาละ ผมมองว่าเป็นตัวเต็งฮะและโนสนมาเลยครับคู่แรกครับจะเจอกับใครและกดรัวรัวเลยนะครับตอนนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วฮะโนสนนะ
ขอกดแป๊บเอ้ยขอเปิด
เลยโยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกรุ๊ปซีอย่างตึงอ่ะไอ้สัตว์
5ทีมอ่ะแน่
โนสนจะเจอกับใครอ่ะ
จะเจอใครครับกดเลย หลายคนมองนะตัวเต็งเยอะครับการแข่งขันนี้ยังมีคนที่ไม่โชว์ฝีมือด้วยนะครับและเป็น BS นะครับแบ็กสไลด์แบ็กอะไรนะแบ็กสไลด์หรือว่าแบ็กไซด์
ดูแบ็กอะไรสักอย่าง
นั่นแหละครับทีมมาขออภัยด้วยนะจำชื่อได้
แบ็กสเปซ
backspace นะฮะ backspace ปุ่มลบนะฮะโอเคลบข้อความจะเจอกันแล้วในคู่แรกแล้วเอาแล้วครับหรือจะเป็น DG จะปะทะกับ66เลยหรือเปล่าจังหวะนี้คู่ปฐมฤกษ์จะเป็น DG และ66หรือเปล่าและมาด้วย66ครับเปิดหัวมาแล้วหรือว่าจะเจอสปาร์คลี่กันแน่สปาร์คลี่หรือว่า66จังหวะนี้ในกลุ่ม A นะกลุ่ม A และกดต่อเลยครับ จะเป็นสปาร์คลี่หรือดากอนนะฮะ DG และดูเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งสปาร์คลี่นะครับโอ้โห และผู้ชนะระหว่าง2ทีมนี้นะฮะหรือว่า2ทีมข้างหน้าจะมาชน ครับตอนนี้และเป็นทางฝั่งอินเวดครับเปิดหัวมาแล้วครับ ตอนนี้ จะเป็นการดีมากครับถ้าจันทร์อังคารไม่ได้แข่งในตรงนี้นะจะเป็นทีมที่รอเขาแข่งจบนะฮะจะเรื่องดีมากครับ ไปต่อครับอินเวดจะเจอกับ จันทร์อังคารครับเอาแล้วครับอินเวดมาถึงก็เจองานหนักเลยครับสำหรับอินเวดได้เจอแชมป์เก่าอย่างจันทร์อังคาร ไปไข่ก็ใครอย่างที่ผมบอกนะฮะและดูกันต่อครับว่าเสาร์อาทิตย์จะเจอสกอตหรือเปล่า และเป็นทางฝั่งเสาร์อาทิตย์เปิดหัวมาแล้วฮะ
สกอตไปดีวะ
จะเป็นสกอตหรือแลนสล็อต ใช่ปะวะ LZT แลนสล็อตใช่ปะ
ใช่
ไม่แน่ใจแต่มันจะมี LT ด้วยแต่จะไม่ได้ LT คือ
แลนสล็อตแลนสล็อต
เอ้าอันนี้มันมี LZT กับ LT นะพี่
เออไม่เป็นไรหรอก
LT มาในนี้อีกแก๊งหนึ่ง LZT มาแลนสล็อต
และเป็นทางฝั่งของ LZT แลนสล็อตนะฮะจะเจอกับเสาร์อาทิตย์ใช่ปะ
ถูกต้องถูกต้อง
น้องไก่บัตเทิลรอยัลมันจะแคสปะ
รอนะ
แคส
ไม่แคสใช่ปะ
ทีมสุดท้ายครับกรุ๊ปดีครับเป็นระหว่าง LT โคอิฟาเตสไดมอนด์เฮดและ BB นะฮะเราต้องมาลุ้นด้วยว่ากรุ๊ปนี้ใครจะเป็นที่1นะฮะไดมอนด์เฮดคือความหวังของปวงชนชาว วัยรุ่น FF นะฮะไปกด
วัยรุ่น FF
F ครับ พวก FC ตัวน้อยๆเขาอยู่เยอะมากนะฮะ BB มาแล้วครับเปิดหัวมาเป็น BB ฮะ บางบอลหรือเปล่า BB นี่เป็นแก๊งลูกน้องบางบอลหรือเปล่า
แบดบัตแบดบัต
อ๋อแบดบัต
อะไรสักอย่าง
โอเคแบดบัตจะเปิดหัวเจอใคร ไป ไดมอนด์เฮดเลยหรือเปล่าไดมอนด์เฮดฟักชันยูแบดบิทอ่ะ และเป็นทางฝั่งของ
ไอโคอีตึงนะ
โคอีไมโค
ไม่ใช่ว่ะ
อีครับแม่ เป็นโคอีเจอบีบีครับแบดบัตนะฮะ ใส่เลือดชั่วร้ายนะฮะแม่ และเป็นทางฝั่งใครอีกไดมอนด์เฮดจะปะทะกับฟาเต้หรือเปล่าและไดมอนด์เฮดมาแล้วครับเอาแล้วฮะตอนนี้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะฮะขนาดไอ้ตั้มคุมกำเนิดยังอยู่ไม่ได้เลยฮะ ตั้มกับบางบอลนะฮะตอนนี้กดเลยครับ ไป จะเป็นฟาเตสหรือ LT เป็นคู่ใหญ่ปะทะคู่ใหญ่เลยหรือเปล่าหรือและเป็น LT ครับมาเจอกับไดมอนด์เฮดและฟาเตสรอคู่ชนะนะฮะระหว่างพวกนี้นะฮะ ดีด้วยครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคู่แรกนะครับขอบคุณทุกท่านเนี่ยการรับชมนะฮะแบบแฟร์นะครับไม่มีแบบโกงหรือว่าอะไรเลยโอเคประมาณนี้ครับ
เฮียโคตรตึง
ขอให้สนุกครับอย่าลืมติดตามกันด้วยทุกการแข่งขันมีถ่ายทอดสดหมดนะครับยกเว้นคู่ตึงๆไอ้คู่แรกๆยังอาจจะไม่ค่อยถ่ายทุกคู่นะแต่ก็จะพยายาม
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA